สวัสดีครับผม พ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ วิถีชีวิตบ้านๆ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้เถียงนาหลังใหม่ แม่นหลังเก่า นี่นะครับ แต่ว่าเถียงนาน่าอยู่อีหลีครับผม มีระบบทุกสิ่งทุกอย่าง มีฮอดไส้กรอกพร้อมบ่ คือมีหยังแหน่ มีหมูพร้อมตัวนี้
มีหมูก็กับปูดอง
เออ นี่ครับ ทีมงาน
ที่หนึ่งเลยนี่
มากินข้าวอยู่กับเนี่ยก็เขาเอิ้น กินกับเพื่อนฝูง นี่แหละ ผมก็เลยมาขอบรรยากาศนำทีมงานบ่าวมาด ทีมงานนี่แหละครับ ทีมงาน ครับ แต่บ่าวมาดเพิ่นว่าอยากกินปิ้งปลา อยากกินนั่นบ่
ได้เขียดได้ 2 โลว่าซั่น แฟนคลับอยากได้บ่ซั่นเด้อย่างนี้
เออ อยากกินปิ้งปู ปิ้งหยังบ่ บ่าวมาดไปเฮาซั่นน่ะ ลงท่งลงท่าเฮา
ไปเฮา
เพื่อจะมีหมูแล้วเฮาไปหาปลาดีกว่า เฮาบ่มีหยังแหม
ไปหายังกลางคืนมันก็น่ะ มันไปในป่ามันนอนบ่
เออ <laughs> ไปหาปลาข่อนมันเป็นตัวยังไงเห็นไหม เราจะไปหาหมุน ไอ้ยังก็ทำป่าข้าว <laughs> หมุนก็นะ <laughs> นี่นะครับ บ่าวมาดเพิ่นพาไป หาเบิ่งตัวปลาข่อนมันเป็นตัวไงครับผม เฮ้ย ยังล่ะ คือปลาเข็งบ่ โอ้ เพิ่นคือได้แนวหาปลาข่อนคือแท้ <laughs> แนวใส่
งูป่าบ่เนาะแนว
โอ้ย บ่ วันงูป่าวันเจ้าสิจับกินเลย
บ่แล้ว อีพ่อย่านได้งูป่า อีพ่อกลัวไอ้งู
นี่ครับ
เบิ่งกันนะ มันพิจารณามันเบิ่งกันนะ
อู้ เขียด เขียด นี่ดิ โอ้ ปลาซิวตัวนี้
แต่ยังว่ามีแต่ปลาซิวเนี่ย
ปลาซิวเป็นหมู่เป็นหมู่เลยครับผม
เฮ็ดไว้เฮา เฮ็ดได้กะว่า
นั่นแหละ ขวดตึกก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 ึกเข้า
โอ้ จังแม่นคือเฮ็ดเป็นได้ <laughs> ขวดเขา
<laughs> นั่นครับ เสียงหัวเทวดามาแล้วครับผม
โอ้ย สิได้พอสองตัวบ่ <laughs> เป็นเด้อ หาสู่ลูกสู่เมียกินกุ้มบ่เนาะ
เอ้า
กูมานายครับแต่เนาะชีวิต
โอ้ ได้ปลาขาวกับมี เออ เดี๋ยวผมสิงมน้ำครับผม
เขาไม่ลูก
<laughs> โอ้ ได้การอยู่ต้นปลาซิวไหม เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
ปลาอยู่ในน้ำตัวนี้
โอ้ย ปลาซิวเนี่ยมันหลายแท้ เฮงได้ละ เฮาจังสิได้มัน โอ้ ปลาไหม โอ้ ปูบ่อึด ปูบ่อึดบ่อยากครับผม ปลาขาวก็หลายครับ
รถอีปูกับอันนั้นมาดิ้นไม่อยาก
ซุมนี่ตายเบิดล่ะ
มันมีสวิงนี่สิได้การอยู่ เนาะ
นี่ครับปลาขาว เอา
นี่ครับ <laughs> นี่ครับปลาขาวหลุดมือ
นี่ครับปลาขาวหลุดมือแล้ว ปูกับบุอึดครับในบวกนี่ นะ
โอ้ยเนาะ
ขนาดอยู่ในบวกก็ได้เลยครับนี่จับยากอยู่
อัตคัดเกินว่าใส่วิ่งมันนี่ เอ้ยยังเหรอ มันจ้าออกนี่คือไปเหมือนกันนะกับ น้ำ
โอ้
ว่าปลาซิวได้หลายวะ ได้ควายบางใหญ่อยู่เลยผู้เดียวอีก
ตำบักหุ่งแล้ว
เดี๋ยวตำบักหุ่ง
โอ้
โอ้ย
มันจะบ่ง่อมตายเบิดบ่ ปลาซิว บ่มีแนวอ่อนใส่เนาะ
บ่มีแนวสวิงอันส่วนออกไหม
ครับ ปลานี่พร้อมเนาะปลาก้อยพร้อมเนาะ
ปลางามผมเด้
แต่ว่าจ้อยเบิดล่ะ
ปลานั่นบ่ ปลาคุล่ามบ่ไป เป็นแต่พ่อหมกบ่ประมาณตี 2เนี่ยมันจับเอาทีละตัวอยู่นี่ปลาซิว โอ้ยหลายอยู่นี่
โอ้ย ปลาซิวตีครับ กุ้งพร้อม ปูใหญ่ก็มี เสียดายปลา ซิวเดี๋ยวมันสิงอม ที่ตาย ยังบ่ตาย มื้อหน้าหาแนวมาเอาดีๆนี่ก้อยครับผม ใส่หมดแหลง
เต้นขึ้นพวก
ปลาซุปนี่จ้อยเบิดหลานบ่มีแนวกิน โอ้เสียดายปลาซิว
ค้ำเบิ่งก็คักว่ามันหยังใบหมักม่วง
มีสวิงมันได้เบิดแล้วครับปลาซิวอยู่นี่
ได้แล้วบ้าน
เนี่ย
สวดบานเดียวกันเลย
ตายเบิดเสีย
ตักมาได้กระน้ำออกมาเต็มอีหลีเฮ้ย
เอาตัวใหญ่ก่อนซะนะ ตัวอีหน่อยจะเฝ้า เอาปลาขาวก่อน โอ้ย มันโดดออกเบิดเนาะ
ได้ต่อได้กวางเอา
ไหลเลย เอา
โอ้ เสียคิดครับ
เฮ้ยล่ะ โอ้ โอเคแล้ว ได้การแล้วครับ
แต่เชียร์อยู่ดอก
นี่แหละครับ ผลงาน
อยู่ไหม ต้องซูมอยู่ไหม ปาฏิโท
หาด้วยสองมือกับบ่าวมาดเด้อครับนี่ สี่มือพอดี
อันนี้ออกซิเจน บอกว่าคุณหมอใส่ออกซิเจน
เฮ้ย
เอาแนวเตรียมตัวหายใจ
บ่แม่นขี้ๆ เด้อ
ดอกใหญ่ครับเป็นดอก
นี่ครับ ปูนากับพอแห้ง อุ้ย คัก
ปานนั้นไว้ อู้ งามเลย
มันต้องเป็นคู่ไหม ผมจับมาเป็นคู่ก็คัก
นี่ครับ ผู้เชฟหมกหม้อต้องสายเปย์ครับผม มาแล้ว
ตั้งตรงมาเลย
เอาสิกินเลยบ่นี่ กินสดๆ เลยบ่นี่ โอ้ นี่สายเปย์เพิ่น หม้อเก่าหม้อเดิม แต่คลิปก่อนๆ น่ะจะเป็นปีพุ้นแล้วครับผม
ย้อนเบิ่งหน้าเห็นอยู่ดิ
เอ้ย นี่ครับ
บุ้ย นี่งามคักครับผม ให้เพิ่นเลือกเอาแต่ตัวน้อยๆ ครับผม นี่ต้องเชฟสายเปเล่ครับผม
ตัวเดียวนะ
หาได้ความดีความชอบ
ซ่อนเนาะ
นี่ครับบรรยากาศ
ซ่อนการแสดงบ่เนาะติ
แสดงคน
นี่ครับเจ้าของเถียงบ่ หนุ่มบอล
ว่าเขาได้เมียหรือบ่ก่อน
บ่ครับ
ใส่ละ อันนี้ก็ อะไรจะบอกอะไรนะ อ๋อ
ปูดองจ้า
นี่ปูดองครับผม
ปูดองพวกมาโฆษณาจน
แซ่บมาก
ติดต่อเข้ามาได้ครับ
เดี๋ยว ให้ตำใส่บักถั่วก่อนเด้อ จังสิซิมเบิ่งก่อน ตอนนี้ยังไม่เว้า ยังไม่เว้า
ขายยังไงล่ะ เอาเงินมา เอาปูไปที่
เอาเงินมาแล้วก็ปูไป ปูดองไป
บ้านเฮา
ถ้าเตรียมอย่างดีตัวนี้
ยังว่าถาเด็ดผู้มาหมกหม้อว่าซั่น <laughs> เพราะว่าเถียงเก่ากับสายปีได้ปีที่แล้วพุ้นละ
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
เว้ย
เขาไปหิวเข่าว มาแต่หิวเข่าวดิ
นี่ครับ
ไปกับเขา เขามือเกลือก็
บ้านเฮาเร็วมา มันเร็วก็ขึ้นไปแล้วนี่
โอ้ ได้การ ได้การครับผม
น้อง
นี่เลยครับ เฮาอยากเล่นกินปาร์ตี้กันกับหมู่กับพวก เฮาก็มาอยู่เถียงนานี่เนาะ เฮาจะฮ้องแฮงๆ ก็ยังได้เนาะ
บรรยากาศก็จะบรรยากาศก็
ที่แห้งนี่บ่ผม
เออ
พี่แห้ง
คักๆ ครับผม
พี่หันนี่บ่เปรียว
นี่ล่ะ อีสานบ้านเฮากินอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ท่งเถียงนา
เขาถามมันคือ
กับบรรยากาศ มันเพอร์เฟกต์ทุกอย่างครับผม นี่ล่ะ แซ่บ เดี๋ยว
ปากตรงหน้าผม
นมมาก่อน หน่วยมาอีก
หมกหม้อปลาข่อนนี่แหละครับผม นี่แหละครับ เขาเอิ้นหมกหม้อปลาข่อน เพราะว่ามันก็เป็นปลาขาวปลาซิวปลาอย่างเงี้ยแหละ <laughs> แล้วเขาเอิ้นปลาข่อนซื่อ
เคล็ดลับ เบิ่งสูตรลับเพิ่นเนี่ย
นี่ นี่คือรส
สูตรเฮ็ดแซ่บเพิ่นนั่น
นี่กะปูพร้อม
โอ้ เพิ่นนั่น
ต้องหอม
เพิ่มเติมกะปูพร้อมครับผม นี่ตำตะไคร้พริกสดใส่ครับผม
เคล็ดลับความอร่อย
นี่
ขาดบ่ได้
โอ้ย ว่าสิ โอ้ บ่ได้เซ็นเซอร์แล้วครับผม ใส่ไปเลย เอา นี่ครับ หมกหม้อต้องสูตรสายเปเล่ครับผม สุดยอด เพจเพิ่นก็ไป เข้าไปเบิ่งแล้วครับผม
ตามเลย
สุดยอด เพิ่นเป็นแต่คลิปเด็ดๆเลยแหละ
สัตว์เลย
คลิปเรียว โอ้
แล้วมาที่มันก็มันเป็นจังไหนอยู่เนี่ย
ใส่หัวกะปูเนาะ
หอม
สูตรลับมัน
นี่
โอ้ ที่หนึ่งเลยล่ะ
ใส่ ใส่
ที่หนึ่งเลยครับ ผักอีตู่ลงไปพัดที่นี่
จบ
โอ้ย
หมกหม้อเนาะ
หมูข้างหม้อดิ
โอ้ เสียมาเองวะ
สุดยอดครับผม
หนึ่งเด้อ เตียหนึ่งเด้อ หมูอันขี่ปลาไหม หมูหม้อ หมูหม้อไหม
โอ้ นี่ครับ ทีมงานโชคสุราก็มาด้วย โอ้ สุดยอด สุดยอดครับผม นี่เพิ่นกำลังเตรียมดินไถไฮ่ปลูกอ้อยปลูกมันครับผม เออ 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 นะครับ ทีมงานโชคสุราครับผม โอ้
งอกมาเด้อนี่ มาสู่กับบ่มีใส่นี่แล้ว
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับผม นี่ละ มา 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 ทีมงานโชคสุราต้อง
เอาตัวเราไปกันกินเนาะ
เออ เอาแล้วย่าน จะว่าอยู่ได้ฟังเสียงบ้า คือเล่งม่วนแท้ คือว่าเครื่องเสียง หนุ่มบอล
ครับ
ว้าย ฟังเสียงรถ
ให้เจ้าของแล้วแล้วก็แล้ว
ฟังเสียงรถอยู่กับลุงแต๋ บางอย่างลุงแต๋ว่ามีผู้เดียวเสียงรถแบบนี้
นั่ง นั่ง
เออ
นั่ง เข้ามานั่ง
คักๆ ครับผม
สไตล์เพิ่นมันฟังง่ายๆดอก สไตล์เพิ่นเสียงรถ
โอ้ย เขามานั่นบักแดง
นี่ครับ โคตร นี่นะครับ สายเปย์เพิ่น
ทำนี่ละ
ปูไตพร้อมเนาะ โอ้
ขาวเมียนเลย เพิ่นบ่ฟ้าวเมือดอก เพิ่นแล้ว งานภารกิจเพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นบ่ฟ้าวดอก
ทำได้น่ากินมากๆ เลยครับผม
ไปตัวบ่ ไปตัว
โน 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 ครับ ฝีมือ ฝีมือครับผม โอ้ ไป นี่นะครับ หมกหม้อต้องสายเปเล่ครับผม ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนี่แล้ว
ที่หนึ่ง